มัวทำอะไรอยู่ ปล่อยให้รุกกี้คนเดียวจับสงครามหันซ้ายหันขวาอยู่ได้
ถอยไป ฉันจะทุบมันให้เละเอง
ในอนาคตชายคนนั้นก็จะเป็นตัวปัญหาเช่นกัน มันเป็นพี่น้องร่วมสาบานที่อยู่กับเอสมาตั้งแต่เด็ก ส่วนตัวจริง คือลูกชายแท้ๆของดราก้อนนักปฏิวัติ
ลูกชายของดราก้อนนักปฏิวัติกันเหรอ
ลูกของอาชญากรที่ชั่วร้ายที่สุดในโลกเหรอ
คนนั้นน่ะฉันก็รู้จักละ
มันมีป้าเป็นคนดังขนาดนั้นเลยแฮะ
โดนแฉแล้วอ่ะ
คือลูฟี่
เฮ้ย
ลูฟี่ ต่อให้เจ้าเป็นลูกของปีศาจเราก็รัก
ยังงั้นเหรอเนี่ย
แบบนี้นี่เอง
ไอ้บ้าเอ้ย มันเปิ้ลยางเยอะ
ถ้างั้นปริศนาที่โลกทาวก็คลี่คลายแล้ว มิน่าดราก้อนถึงมาช่วยเจ้านี่เอาไว้
เฮ้ยได้ยินหรือเปล่า
ดราก้อนคนนั้นนะ
ถึงสำนักงานใหญ่จากเกาะชาบอนดี้นะครับ มีข่าวใหญ่ครับออกอากาศให้ทั่วโลกเลยนะครับ
อย่าปล่อยให้มันรอดไปได้นะ เราจัดการมันซะ
ก็ช่างสิไม่จำเป็นต้องปิดบังอยู่แล้ว ยังไงลูฟี่ก็เหมือนมีป้ายห้อยอยู่แล้ว ว่าตัวเองเป็นพวกนอกกฎหมายอะ ที่พี่น้องคู่นี่มันโง่พอกันเลย
เกียร์สาม มัดปืนไรเฟิล คนยักษ์ยางเยอะ อยากจะพูดอะไรก็พูดไปเถอะ แต่ต่อให้ต้องตายฉันก็จะช่วยนาย
ไอ้หนูนี่
ปล่อยให้พวกฟางพูดอยู่คนเดียวได้ไงอ๋อ
เราก็เป็นครอบครัวของเอสเหมือนกัน
จะช่วยออกมาให้ดูเอง
มาโก อย่าปล่อยให้เจ้านั่นตายเชียวล่ะ
รับทราบ
ลูฟี่